สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขูสุคนจ้าสุหมองสุบอนเด้อจ้าเด้อ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเด้อจ้าทั่วทุกมุมโลกเนาะจ้ะเนาะ สาวอุบลคนเดชอุดมมาแล้ว พาพี่น้องมา ลงมาหน้าเนาะจ้ะมาเบิ่งเขา มาเบิ่งเขาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะ พูนเขา กกม่วง หาหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ต้นนี้หน่อไม้ มีแน่อยู่เนาะจ้ะ เกิดใหม่ก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะนะ จ้ะหน่อไม้ ตัวนี้ขึ้นสูงแล้วจ้ะ ก็ขึ้นสูงท่วมหัวแล้วจ้ะนี่ เบิ่งกอผลเนาะจ้ะพี่น้อง ทางนี้จะเป็นคาเด้อจ้ะพี่สาวอุบล มาขยายคาไว้ ถ้ากินเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาคาเนาะจ้ะ ก็กล้วยก็มี คาก็มี มากับร้านหน่อยสิหนูจ้ะ เพิ่นขุดเล่นอยู่พุ่นจ้ะ พามาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะ มาเบิ่งก้อนนี้ก่อน ก้อนนี้ก็ออกละคือกันเนาะจ้ะ นั่นแหละ สิโนเป็นผู้ถือเสียมเนาะจ้ะ นะมาเบิ่งน้อยๆนี่ครับนี่ ก็ออกแล้วจ้ะนี่ กำลังออกหลายอยู่จ้ะพี่น้องนะ ทางนี้ก็มีหลายอยู่จ้ะหน่อไม้ โอ้ยหลายอยู่หลายหลายจ้ะ กำลังออกแซวเลยจ้ะพี่น้อง
นี่นี่
มันถืกไฟเผา พี่หำหลายๆ หำ
เรามาดูดิ
น้อยๆ ให้หำซี้เบิ่งลูกละ ซี้ให้พี่น้องเบิ่งในลูกน้อยๆ แซวอยู่เนาะลูกละ
ใช่ ใช่
ไปเบิ่งนี่น้อยๆ นี่ก็มีหำนะ หำนั่นน่ะ น้อยๆ นั่นซี้ให้พี่น้องเบิ่งแน่ลูกน้อยๆ นี่ๆ ตั้งแต่ลงมาอีกนี่ นี่แหลมๆ ในมือผมหำ นี่ นี่อันหนึ่ง นี่ นี่ ไป ให้เบิ่งทั้งกอใหม่อีก เขา เป็นกอพุ่นก็คือสิมีหลายอยู่จ้ะพี่น้อง นี่กอนี่ นี่พี่น้อง
นี่ นี่ กอใหญ่มาก
ก็มันขึ้นแล้วก็มีเนาะพี่น้อง มันซ่อนบ่อึดแต่แนวกินเนาะจ้ะ
นี่หน่อใหญ่เลย
หน่อใหญ่ ชิโน่ไปยืนใกล้ๆ สิจะให้ดู นี่ น่ะ ท่วมหัวชิโน่หน่อย สองหน่อเนาะจ้ะ ขึ้นไปแล้ว นี่ นี่หำนี่ นี่ แล้วก็นี่ ไป สิพาไปเบิ่งทางพุ่นอีก พาชมวิวเขาเนาะจ้ะ พุ่นต้นสัก โพนสักที่ข้อยปลูกไว้ปีกายนี่พี่น้อง ต้นสัก ท่วมหัวชิโน่นะ บ่ทันพอปีอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกต้นสัก พาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน เออ ขาวงามนี่งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปอันโพนสัก สับหน่อไม้แล้วก่อน มาเบิ่งนี่ก่อน นี่จ้ะพี่น้อง อยู่นี่ก็พอได้กินอยู่จ้ะ ก็สิสับไปต้มให้อันเจ้านายข้อยเนาะ ฝรั่งอยู่เดชเนาะจ้ะ ให้อัน
เดี๋ยวลองสับสิ
คุณซาร่าเนาะจ้ะ
สับสิตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน หน่อไม้จ้ะพี่น้อง ห้ามถือกล่องให้อีแม่เลย
ยายเป็นคนขุนนะ
ห้ามจับ จับดีๆจับดีๆจับที่หน่อไม้เอากล้องมองพี่โน่มองกล้องที่นี่นี่นี่ นี่นะ หันกล้องขึ้นมาหายายสิ เห็นหน้ายายไหมในกล้อง เห็นไหม เห็นไหมลูก สวัสดีค่ะอ่ะมา เห็นหน่อไม้หรือยัง
เห็นแล้ว อุ้ยอะ
ได้แล้ว พี่โน่เดินมาทางนี้สิ
อย่าเอาหนอเล็กนะ
นี่นี่นี่ดูเอากล้องมาตรงนี้เห็นไหม
เห็นแล้ว เอาวางไว้กับ ผู้คู่นะ
อยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวยายมาดูทางนี้ก่อน ทำไมไม่เอากล้องไปทางโน้นล่ะ อ้าวไม่ต้องสายกล้อง ไม่ต้องสายกล้องพี่โน่ อย่ามือไปบังกล้องสิ เอามานี่ก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง